สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวเราอยู่ในช่วงมอเตอร์ไซค์คันแรกมอเตอร์ไซค์นำเที่ยวครับวันนี้เรามาเจอพี่ที่ขับรถเที่ยวอยู่ครับมาจากกรุงเทพครับก็ใช้ Forza ครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ครับว่าพี่เขาใช้รถรุ่นนี้มากี่ปีแล้วแล้วก็ความประทับใจมีอะไรมั่งไปครับ นี่พี่เขามาแล้วครับไปครับไปขอสวัสดีครับพี่พี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาตอนไปเที่ยวที่แบม
แบมบูอ๋อ
แบมโบมาครับ
อ๋อที่เพชรบุรีเนี่ยครับ
ใช่ครับ
แล้วพี่ขับมาจากไหนครับเนี่ย
ผมมาจากกรุงเทพครับ
อ๋อพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย <laughs> ลืมถามเลย
อ๋อชื่อกิตครับ
พี่กิตนะใช้นี่ครับ Forza อืม ตัวนี้ Forza สามร้อยครับ
ใช่ครับ gen แรก
gen แรกเลยนะครับ
ใช่ครับ
พี่ใช้ คันนี้ไปกี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ปีหนึ่งสาม
โอ้ ยี่สิบปีถึงแล้วนะ
ปีหนึ่งสามตอนนี้อ่าสิบเอ็ดปีครับ
สิบเอ็ดปีนะเอาประมาณสิบเอ็ดปีโหแล้วทำไมพี่ถึงเลือกขี่คันนี้ครับ
ใช่ครับ อ่าตัวนี้มันตอบโจทย์ผมตอน เริ่มเริ่มต้นน่ะผมไปเจอสองห้าศูนย์ Forza สองห้าศูนย์ที่ญี่ปุ่น
อ่า อ่าอ่าอ๋อครับผม
อ่าแล้วหลังจากนั้นมาผมก็รอ แต่มันมาเปิดตัวที่เมืองไทยเป็นตัวสามร้อย
อ๋อพี่เลยตัดสินใจชอบคันนี้เลย
ผมชอบผมชอบผมก็ตัดสินใจเอาเลย
โอ้แล้วขี่เที่ยวอย่างเดียวเลยหรือว่าขี่
ขี่ ขี่ทำงานด้วยแต่ก่อนผมจะใช้แต่รถยนต์
อ๋อ
แต่พอคันนี้มาเสร็จปุ๊บผมก็คันนี้ตอบโจทย์เรื่องการใช้งานในในเมืองด้วย
ครับอ๋อโอเคครับแล้วความประทับใจคันนี้ครับมีอะไรบ้างครับ
ผมว่ามันสบาย
สบายนะ
ใช่
โอ้ขี่แบบไปไหนแบบสบายนั่งสบายเหมือนเหมือนขับรถยนต์ง่าย
สบาย คล้ายๆแต่อ่าด้วยความที่เรา รักธรรมชาติ
ๆครับ พี่ก็ชอบชมธรรมชาติแล้วก็สายกางเต็นท์เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ครับ
กางเต็นท์นอนแล้วก็แล้วพี่เริ่มต้นเที่ยวมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เริ่มต้นเที่ยวมาเจ็ดปีครับ
เจ็ดปี
ใช่
ก็เหมือนกับซื้อคันนี้มาท่องเที่ยวโดยเฉพาะเหมือนกัน
ก็คล้ายๆครับ
โอเคครับวันนี้ก็ยินดีที่รู้จักพี่กิตครับมาจากกรุงเทพนี่ครับ
ครับผม
Forza สามร้อย
ก็ก็มีตัวนี้ทำให้มันสบายหน่อย
อืม อืมมีเบาะหลังพิงหลังนี่นะครับสบายสบาย
เพราะว่าพิงพิงอย่างเงี้ยเวลาขับ
อืม แล้วส่วนมากพี่เที่ยวนี่ใช้เวลากี่วันครับออกเดินทาง
ประมาณอ่าสองถึงสามวัน
อ๋อแล้วแต่ว่าพี่จะไปแล้วไปไกลสุดไปไหนมาครับ
ผมผมเที่ยวส่วนมากจะเที่ยวแถวนี้แถวนครนายกกาญจนบุรีราชบุรี
ครับ ครับ เพชรบุรี
เพชรบุรี
อ๋อโอเคครับ
ครับก็คือรอบๆกรุงเทพ
อ๋อ
แล้วก็มีสระบุรี
อืมก็ธรรมชาติเยอะนะครับใกล้กรุงเทพก็ธรรมชาติเยอะแล้วครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กิตมากๆครับสวัสดีครับพี่นี่นะครับโอ้โห Forza ตัวสามร้อยครับตัวแรกครับ
ครับ ใช่เพราะมันอยู่หน้า
limited เลยครับตัวนี้
ตัว gen สองอ่ะ gen สองมันจะอยู่อยู่หลัง
อือหือ ลองดูครับพี่
เขาก็เลยปุ๊บเขาเลยมาตัดมา
กิตใจดีมากครับวันนี้ให้สัมภาษณ์ครับพบเจอกันโดยบังเอิญครับ
มาตัดใหม่ ให้มันอยู่หน้าเหมือนเดิม
โอ้ สวยงามจริงครับเรื่องนี้
เจ็ดก็
ไปครับวันนี้ก็เคิร์มก็สวัสดีครับมอเตอร์ไซค์คันแรกมอเตอร์ไซค์นำเที่ยวสวัสดีครับ
ก็ตัวนี้ตัวที่สี่